ปักหมุดรวมพลังส่งแรงเชียร์นวพลนครหลวงโปรโมชั่นขึ้นชกไฟต์สำคัญชี้ชะตาชีวิตเพื่อแย่งสิทธิ์ชิงแชมป์โลกในศึกตัดเชือก WBC รุ่นแบนตัมเวทกับจอมทำลายล้างเจสันโมโลเน่ด่านอันตรายสุดหินเจ้าถิ่นชาวออสซี่วันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดจากลอดเลเวอร์อารีนากรุงเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที อย่าพลาดชมศึกใหญ่ที่ชาวไทยรอคอยนวพลนครหลวงโปรโมชั่นชกตัดเชือกชิงแชมป์โลก WBC กับสุดยอดกำปั้นชาวออสซี่เจสันโมโลเน่อาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้ไทยรัฐทีวียิงสดจากประเทศออสเตรเลียเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที